สวัสดีครับ ร้าน NexDev นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสคริปต์นะครับ เป็นสคริปต์ MiniGame นะครับ เป็น MiniGame หาเงินสนุกๆให้ผู้เล่นนะครับ เป็นเกมงูกินหางนะครับ โอเคหรือเกมงูนั่นเองนะฮะ ก็ฟังก์ชันหลักๆนะครับ ในส่วนของหลังบ้านนะครับ ทางประเทศสามารถกำหนดได้นะครับว่าการเข้าเล่นเกมเนี่ยจะ ต้องเสียเงินเท่าไหร่ในการเข้าเล่นนะครับ ก็สามารถกำหนดได้เลย อันนี้ผมกำหนดไว้ 520 นะครับ 520โอเค เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปนะฮะ ปุ๊บ โอเค ก็จะทำการหักแล้ว 520 นะครับ ตัวสีเขียวนะครับ คือตัวงูนะครับ ส่วนตัวสีแดงเป็นตัวผลไม้นะครับ โอเค นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ผลไม้ชิ้นละ 100 นะครับ แล้วก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นไอเทมโบนัสนะครับ สามารถกำหนดได้ว่า ไอเทม A นะครับ กินผลไม้กี่อันถึงจะได้นะครับ ไอเทม B กินผลไม้กี่อันถึงจะได้นะครับ ในรอบนั้นๆนะครับ ถ้าผู้เล่นแพ้นะครับ จะถูกรีเซ็ตกลับไปใหม่นะครับ สามารถกลับไปหาใหม่ได้นะครับ แต่ถ้า มันครบแล้วสมมติได้ไอเทม A แล้วนะครับ 5 ชิ้นนะครับ ในรอบนั้นจะไม่ได้แล้วนะครับ จะได้แค่ตามนั้นเลยที่กำหนดนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ อันนี้ผมกำหนดไว้ ผลไม้ชิ้นละ100นะครับ โอเค แบบนี้ นะครับ นี่ได้100แบบนี้นะครับ ตัวหางก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยาวขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนตัวสีเทานี่ก็ไม่สามารถชนได้นะครับ เพราะว่าเป็นกำแพงนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ลองเล่นดูนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็จะมี บอกไว้นะครับว่ารอบนี้เราได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ยอดรวมนะครับ โอเค ปึ๊บประมาณนี้อ่ะถ้าชนปั๊บอ่ะนี่ปรับแพ้แล้วนะครับ ก็ต้องออกนะครับ ส่วนไอเทมนี้ที่ผมกำหนดไว้นะครับ 3 ชิ้นนี้นะครับผมได้แล้วนะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ เกมนะครับ เกมงูกินหางนั่นเองนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ ที่ร้าน NexDev ได้เลยนะครับ กด ticket มาได้เลยนะฮะโอเค ขอบคุณมากนะครับ